สวัสดีครับผมนายพรานน้อยครับออกไม้ครับเมื่อนี้ นี่ครับไอคอมทำงานนะครับ คุณครับหอยต้องแต่งยี่น้ำครับนี่ครับแต้มหนึ่ง ยังหอยอยู่นี่ครับ นะครับผ่านไฟครับผ่านไฟกำลังดึงปลาขึ้นครับ ตัวนี้ก็ของผมครับ เห็นเริ่มดำอยู่ระยะประมาณสิบห้าเมตรครับซัดเลยมัน แสมงามนะครับ ว่าไงวัยรุ่น แก้วเด็กแกงแบบนี้
ไม้ลืม
บ่เด็ดหรอกครับแต่ว่ามีโตครับไม้ ไม้บ่อลางขางทางครับไม้ บ่อส่วนโตครับ เป็นน้องครับ ครับใส่งามครับ ครับตัวหนึ่งกำลังดึงครับ ทำงานแล้วครับไอคอมครับทำงานแล้วครับไอคอม ครับผม เดี๋ยวพาเบิ้งเลยครับนี่ สองแต้มว่าท่านเปิดคลิป นี่ครับ มัดไว้อยู่ในน้ำครับ เด็ดบ่เด็ดเบิ้งเอาครับ พูดครับ <coughs> ครับเสือกสำรองอีกเส้นหนึ่งปลา ยังอยู่หมองหันยังว่าท่านลงเอาเลยครับ เด็ดบ่เด็ดดูกันครับ ตัวนี้มี โล่บัวครับ แหลมๆครับฟันไฟครับ สองนิ้วนะครับสองนิ้วนะฟัน
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่
ไม้บ่แม่นไม้หลุมนี่
เหมือนไม้หลุมเป็นบ่ครับ
บ่บ่บ่
โอ้เด็กแกงครับเด็กแกง เด็ดบ่เด็ดเบิ่งเอาครับ ที่สิว่าเด็ดหรือบ่เด็ดครับมันก็พอได้กินนะครับ ก็สิว่าคุยก็มันก็คุยได้อยู่ครับมันเหมือนหมานเหมือนบ่หมานก็คุยบ่ได้นะครับ เดี๋ยวม่วนขี่คุยขี่คุยมาเบิ่งครับ ขี่คุยยิ่งตอนปลาสามาถ่ายรูปให้หมู่เบิ่งกันบ่แม่นแนวนะครับ นี่ครับที่ที่เด็ดเขาเฮ็ดนี่เห็นครับนี่ครับ มาทานครับ เด็กแกงครับเด็กแกง เบิ่งครับคุณ กระบอกสำรองมีซ้ำนี่ ใส่จนเบิดครับ ใหญ่กว่า กระบอกสายอีกครับกระบอกสายนี่ท่อสองนิ้วครับ ปลาตัวนี้มี โล่บวกอยู่แล้วครับ มันมันครับ เบิ้งไม้ครับเบิ้งไม้ครับ ไม้แหลมๆครับ ครับ ย่ำเสาเฮ็ดเวียกบาดย่ำใบว่างครับ มาหอดตรงใบสามครับ นี่ครับแต้มหนึ่ง ยังบ่ทันเอาขึ้นครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าหกขีดครับ งามๆครับดีกว่าบ่ได้ครับ ไม้เจมๆเลยครับ ไม้ตัวนี้เพิ่น บ่ให้ลงครับ แต่ว่า เจ้าของเพิ่นฮู้จักกันครับเลยได้ลงได้ครับ คันผู้อื่นมาลงก็ลงบ่ได้ครับเพิ่นบ่ให้ลงครับ แม่นฮู้แล้วก็ลงบ่ได้นะครับเพราะ เพราะเจ้าของเพิ่นบ่ให้ลง ผมฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นเพิ่นเลยให้ลง เป็นน้องชวนโตเพิ่นครับ เบิ่งครับ ผ่านไฟกำลังสิลงเอาปลา เมื่อรุ่นต้องหามาอีกก็บอกสำรอง บ่เลิกดอก ซ้ำนั่นละ เศร้าตัวปลาโหลดเด้อจะไปจะไปเฮ็ดขึ้น <laughs> จะไปเฮ็ดคือพ่อใหญ่นั่นเด้ บอกลงกับปลาให้มือนั่นดึงปลาจนขาดปล่อยปลาไปซื่อ อยู่ปะ โอ้ยเด็กแกงอีกครับ แก้วครับแก้ว พูดแล้วว่าหาจะโม้ โม้จะโม้จะหาหาจะโม้หัวจะปวด พูด ขึ้นบอนอยู่ข้างหลังก็มีหวานที่ขาบคนอยู่ปลา โอ้เด็กแกงเลยตัวนี้ โลบวกว่าตัวนี้ บ่ถึงสองยังหน่อย ไม่ได้โม้ไปหนอเป็นเป็นพ่อใหญ่สมรักวะ กันพ่อใหญ่สมคุยในวัน พ่อใหญ่อันขี่คุยขี่คุยไหม ไม้หลุมไหมเป็นแนวไหน นี่ไปหาทำไปหายิงปลาสาเพื่อนนั่น เศร้าได้ก็เศร้าสา แต่จับได้ขึ้นเฮือนพยาบาลมันสิอาย ไปยิงปลาสามาไทยรูปลงมันอยากอายหมู่อย่าไปหาเฮ็ด เศร้าซะ ความจริงใจก็เห็นมีกับหมู่กับพวกมันจังคบกันได้โดนไซนี่ ฝากไว้ให้คิดน้องๆ เบ้อ ตัวนี้บ่นี่ป่นได้กินเบิดอำเภอบ่ครับนี่ เบิ่งครับ เออ
ดึง ดึงใครอยู่ดึงอีกขาดเลยดิ
นั่นแล้วนี่งวดนั่นก็สั่งจังซี่แล้วนี่ เดี๋ยวหาแนวมาห้อยก่อน แจ๋ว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  ตัวนี้ มาบ่รู้ดอกโลเจ็ดโลแปดนี่ นี่แล้วนี่ ตีเต็มทีมไปเลยนี่จังได้ก็ถึงอยู่แล้ว มันประกอบมันบ่คือปลาโดเด้อปลาโดเนื้อหันฟาว เห็นว่าแต่ตัวใหญ่เท่าใดมามือยังบ่ถึงสามโลอยู่
เอามือใหม่
ครับ อีกแต้มครับ แต้มสุดท้ายมือนี่ครับพอแล้วโอเคพอกินครับ แสมงามครับ ถึงบ่สี่ห้าขีด อยู่บ่ได้ เกี่ยวครับเกี่ยวรอสรุปครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ นี่ครับสรุปครับ ผลงานมือนี้ครับ มาหอดวังประมาณบ่ายสามกว่าเดือนนี้ก็ สี่โมงกว่าครับ ใช้เวลาชั่วโมงกว่า แสงงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยนะครับผม นายพรานน้อย มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ เบิ่งอยู่ครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ